สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ กองทัพภาคที่ 1 ได้จัดพิธีรับส่งหน้าที่ และมอบการบังคับบัญชาแม่ทัพภาคที่ 1 ที่พร้อมเดินหน้าที่จะสืบสานแนวทางและมาตรฐานการปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น พร้อมที่จะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละและยุติธรรมค่ะ พิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาแม่ทัพภาคที่ 1 ระหว่างพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์และพลโทชิษณุพงษ์รอดสิริ จัดขึ้นตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทชิษณุพงษ์รอดสิริเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 โดยลงนามในเอกสารรับส่งหน้าที่ณห้องพระบารมีปกเกล้าอาคารกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 1 โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 1 ได้กล่าวมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ปฏิบัติหน้าที่
การกองทัพภาคที่ 1ที่รักทุกคน
แม่ทัพภาคที่ 1 ได้รับความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดีจากผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานทุกคนส่งผลให้ภารกิจต่างๆของกองทัพภาคที่ 1 ที่ได้รับมอบสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจนเป็นที่เชื่อมั่นของผู้บังคับบัญชาเป็นที่ยอมรับของประชาชนตลอดมาพร้อมขอบคุณกำลังพลทุกนายไว้ณโอกาสนี้ทั้งนี้แม้ตนจะออกจากกองทัพภาคที่ 1 ไปแต่ภาพแห่งความรักความสามัคคีความผูกพันรวมทั้งความจริงใจที่ทุกคนได้มอบให้จะอยู่ในจิตใจตลอดไปหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะช่วยเหลือสนับสนุนทุกท่านได้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่พลโทชิษณุพงศ์กล่าวว่าจะสืบสารงานตามปณิธานพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ดูแลประชาชนตลอดจนดูแลสวัสดิการให้กับกำลังพลทุกระดับชั้นซึ่งถือเป็นหน้าที่ที่ต้องสืบสานแนวทางและมาตรฐานในการปฏิบัติงานดังที่แม่ทัพภาคที่ 1 ได้วางรากฐานไว้ต่อไปให้ดียิ่งขึ้นและขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละและยุติธรรมภายใต้นโยบายของผู้บัญชาการทหารบก จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 1 ได้ส่งมอบธงประจำหน่วยให้กับพลโทชิษณุพงศ์โดยมีหมู่ธงเกียรติยศจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 1 ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 1 และคณะข้าราชการกองทัพภาคที่ 1 ร่วมในพิธี สำหรับพลโทชิษณุพงศ์ที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 คนที่ 57 เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถปฏิบัติราชการอยู่ในกองทัพภาคที่ 1 มาอย่างยาวนานได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญในกองทัพภาคที่ 1 มาโดยตลอดสามารถขับเคลื่อนกองทัพภาคที่ 1 และสานต่อภารกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลก กองทัพภาคที่ 3 จัดพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาแม่ทัพภาคที่ 3 ระหว่างพลโทสุริยะเอี่ยมสุโร และพลตรีประสานแสงสิริรักษ์โดยมีผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โอกาสนี้พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวว่าแม่ทัพภาคที่ 3 ท่านใหม่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่เข้าใจสถานการณ์และปัญหาในพื้นที่อย่างแท้จริง จึงเชื่อมั่นได้ว่าจะสานต่อภาระหน้าที่อันสำคัญนี้ได้อย่างดี และพัฒนากองทัพภาคที่ 3 ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ขณะที่พลตรีประสานแสงสิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่ 3 ท่านใหม่ได้กล่าวยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่าจะทุ่มเทปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความเจริญก้าวหน้าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถูกต้องบนพื้นฐานแห่งคุณธรรมและจริยธรรมจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเป็นธรรมตลอดจนร่วมมือกับทุกภาคส่วนสร้างสรรค์ความมั่นคงความสงบสุขและความรักชาติความรักความสามัคคีในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือสำหรับพลตรีประสานแสงสิริลักษณ์เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 และเป็นแม่ทัพคนที่ 41 ของกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ ไปต่อที่กรมการทหารช่างได้จัดพิธีรับส่งมอบหน้าที่เจ้ากรมการทหารช่างตลอดจนมอบการบังคับบัญชากรมการทหารช่างระหว่างพลโทไพรัตน์โอฬารไพบูลย์เจ้ากรมการทหารช่างท่านปัจจุบันกับพลตรีมนิตสิริรัตนากูลรองเจ้ากรมการทหารช่างซึ่งจะขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้ากรมการทหารช่างตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ โอกาสนี้พลโทไพรัตน์ได้กล่าวมอบหน้าที่การบังคับบัญชาและกล่าวแสดงความยินดีกับพลตรีมนิตเจ้ากรมการทหารช่างท่านใหม่ว่ามีความมั่นใจที่ได้รับโปรดเกล้าเข้ามาดำรงตำแหน่งเจ้ากรมการทหารช่างในฐานะผู้นำหน่วยและเหล่าทหารช่างของกองทัพบกพร้อมฝากข้อคิดในการพัฒนาและสร้างสรรค์ความเจริญแก่เหล่าทหารช่างให้ตอบสนองต่อภารกิจของกองทัพบกและประเทศชาติได้อย่างสมบูรณ์ต่อไป โดยพลตรีมนิตได้กล่าวตอบรับมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาพร้อมทั้งได้รับมอบธงประจำหน่วยณกองบัญชาการกรมการทหารช่างค่ายพนุรังสีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ได้จัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ระหว่างพลตรีอาจินปัทมจิตกับพลตรีโกญจนาถทุบเทียนรัตน์โดยพลตรีอาจินได้กล่าวอำลาและกล่าวส่งมอบหน้าที่การบังคับบัญชาว่าตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ได้รับความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานจากกำลังพลทุกนายเป็นอย่างดีทำให้หน่วยพัฒนาขึ้นมีความก้าวหน้าขึ้นเป็นที่ยอมรับโดยผลการปฏิบัติที่ปรากฏออกมาล้วนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพและประเทศชาติจึงอยากจะขอบคุณกำลังพลทุกนายเป็นอย่างยิ่งขณะที่พลตรีโกญจนาถได้กล่าวแสดงความยินดีกับพลตรีอาจินที่จะดำรงตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่ 1 ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้พร้อมยืนยันว่าจะประพฤติปฏิบัติตนให้ได้ตามแนวทางและนโยบายของพลตรีอาจินทุกประการเพื่อนำมาซึ่งความพัฒนาของหน่วยต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ปิดท้ายกับพลตรีอำนวยเติมเกาะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลได้กระทำพิธีลงนามส่งมอบการบังคับบัญชาและมอบธงประจำหน่วยให้แก่พลตรีณัฐนนท์พุคุกะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลท่านใหม่อย่างเป็นทางการโดยมีข้าราชการหน่วยขึ้นตรงหน่วยฝากการบังคับบัญชาและคณะแพทย์ในสังกัดโรงพยาบาลอานันทมหิดลกรมแพทย์ทหารบกกว่า150 คนเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้พลตรีณัฐนนท์พุคุกะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลท่านใหม่ได้กล่าวกับกำลังพลที่ร่วมพิธีว่าพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่างเต็มความสามารถยึดมั่นในคุณธรรมตลอดจนพัฒนางานด้านบริการทางการแพทย์ให้ทันสมัยเพื่อให้บริการแก่หน่วยทหารในพื้นที่และประชาชนทั่วไปให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจในฐานะเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกรมแพทย์ทหารบกค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้หารือทบทวนการปฏิบัติงานเพื่อนำปัญหาข้อขัดข้องในการปฏิบัติงานตลอด 1 ปีที่ผ่านมา มาทำการแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาค่ะ ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานีพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานร่วมหารือการทบทวนการปฏิบัติงานตามนโยบายผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ประจำปี 2566 พร้อมด้วยพลตรีไพศาลหนูสังพลตรีปราโมทพรหมอินทร์และพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าถึงปัญหาข้อขัดข้องในการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาเพื่อนำมาแก้ไขข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปโดยมีพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ได้สั่งการให้ทุกหน่วยปรับปรุงการดำเนินงานจากข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นพร้อมเน้นย้ำการบูรณาการแผนงานและโครงการร่วมกันเพื่อลดความซ้ำซ้อนในด้านโครงการพระราชดำริได้มอบหมายให้สำนักมวลชนและกิจการพิเศษกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าช่วยขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องส่วนการทำงานเพื่อกลุ่มสตรียังได้มอบหมายให้ศูนย์สันติวิธีต่อยอดงานจากอดีตที่ผ่านมานอกจากนี้แม่ทัพภาคที่ 4 ได้เน้นย้ำในเรื่องสิทธิและสวัสดิการต่างๆของกำลังพลในการลงมาปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับหน่วยต้องกำกับดูแลอย่าให้ขาดตกบกพร่องส่วนคนที่จะมาปฏิบัติงานต้องเป็นคนดีไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดขึ้นในพื้นที่โดยเด็ดขาดค่ะ แม่ทัพน้อยที่ 4 ได้ส่งมอบบ้านให้กับครอบครัวของน้องคนเล็กของกองทัพบกนะคะที่พวกเขามีรายได้น้อยได้สร้างความยินดีให้กับครอบครัวทองเพชรเป็นอย่างยิ่งค่ะ พลโทอุทิศอนันตนานนท์แม่ทัพน้อยที่ 4 พร้อมด้วยพลตรีธนัชฉิมพาลีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา ลงพื้นที่ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลาทำพิธีส่งมอบบ้านให้กับครอบครัวของพลทหารธเนศทองเพชรทหารกองประจำการสังกัดกองทัพน้อยที่ 4 ซึ่งครอบครัวมีอาชีพรับจ้างทำสวนยางพารามีรายได้น้อยไม่มีที่ดินเป็นของตนเองอาศัยที่ดินของนายจ้างสร้างบ้านด้วยแผ่นสังกะสีบ้านเรือนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากแม่ทัพน้อยที่ 4 จึงเล็งเห็นความสำคัญได้มอบหมายให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 จัดชุดช่างเข้าดำเนินการก่อสร้างโดยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาสนับสนุนงบประมาณในการซื้อที่ดินให้คุณปิติพัฒน์ปรีดานนท์กรรมการบริหารบริษัทปรีดาเรียลเอสเตทจำกัดและคุณอรชุมาดุรงเดชกรรมการผู้จัดการไอซ์แลนด์สปริงไทยแลนด์รวมสนับสนุนงบประมาณในการสร้างบ้านจำนวนเงิน 100,000 บาทและงบจากมูลนิธิเทพอำนวยโดยกองทัพภาคที่ 4 สนับสนุนงบซ่อมแซมบ้านอีก 22,500 บาทและแม่ทัพน้อยที่ 4 สนับสนุนงบประมาณตกแต่งเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งค่ะ สำหรับพลทหารธเนศทองเพชรมีความประพฤติเรียบร้อยอยู่ในระเบียบวินัยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกำลังพลมีจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้อื่นจึงได้รับการคัดเลือกในการช่วยเหลือในครั้งนี้ในการนี้หัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นจิตอาสา 904 ภาค 4 จังหวัดยะลาได้ร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคชุดเครื่องนอนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆให้กับครอบครัวทองเพชรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำความดีต่อไปค่ะ กองพลทหารราบที่ 15 ได้จัดพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการประจำปี 2566 เพื่อเชิดชูเกียรติความเป็นทหารของชาติจารึกในหัวใจตลอดไปค่ะ ที่กองพลทหารราบที่ 15 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 เป็นประธานพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการประจำปี 2566 และผู้ที่ขอลาออกจากราชการตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดเพื่อเชิดชูเกียรติและตอบแทนคุณความดีให้กับข้าราชการที่ได้รับราชการมาด้วยความวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถก่อให้เกิดประโยชน์แก่กองทัพบกและประเทศชาติมาโดยตลอดซึ่งกำลังพลที่เข้าร่วมพิธีอำลาชีวิตราชการทหารจำนวน 20 นายมีผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ 15 พร้อมทั้งครอบครัวกำลังพลเข้าร่วมในพิธีค่ะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 กล่าวว่าการปฏิบัติงานในความรับผิดชอบของทุกท่านในทุกด้านได้สัมฤทธิ์ผลบรรลุความมุ่งหมายในการดำรงรักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงความมั่นคงปลอดภัยของพี่น้องประชาชนผลการปฏิบัติงานนานับประการที่ได้สร้างสรรค์ไว้คุณูปการที่ทุกท่านมีจึงมีส่วนสำคัญที่ทำให้กองพลทหารราบที่ 15 เจริญก้าวหน้ายืนหยัดอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ภัยคุกคามและปัญหาต่างๆได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีซึ่งนับเป็นสิ่งที่สมควรแก่การยกย่องสรรเสริญที่ทหารรุ่นต่อๆไปจะได้ยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
กองทัพบกขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทรัพย์ และร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองทัพบก ประจำปี 2566 ณ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ในวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกา เพื่อสมทบทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์และก่อสร้างเมรุแห่งใหม่ของวัด ภายในงานมีบริการตัดผม ตรวจสุขภาพ และตรวจรักษาฟัน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด เลขที่บัญชี 046-241-4186 ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองทัพบก หรือบริจาคได้ณบริเวณพิธี
กองทัพบกช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะหมอเดินเท้าจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 30 ก็ได้ลงพื้นที่เข้าชุมชนไปพบปะให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพและให้บริการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและประชาชนในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 30 จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหมวดทหารพรานหญิงที่ 30ร่วมกับชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจกองร้อยทหารพรานที่ 3009 จัดกิจกรรมหมอเดินเท้าเข้าชุมชนลงพื้นที่พบปะให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพและให้บริการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและประชาชนพร้อมทั้งแจกจ่ายยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านอูแบหมู่ 1 ตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาได้สร้างความดีใจให้กับประชาชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไปที่สนามบินตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาจิตอาสาพระราชทานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4105 ร่วมกับสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผู้นำชุมชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบัณฑิตอาสาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านคณะครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันโรคไข้เลือดออกในพื้นที่บ้านสนามบินค่ะ ทหารพราน 44 ห่วงใยใส่ใจบุคลากรทางการศึกษาเยาวชนและนักเรียนนะคะในพื้นที่รับผิดชอบได้สร้างความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการดูแลกำกับความปลอดภัยค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 จัดกำลังพลของหน่วยในส่วนของชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจ เข้าพบปะพูดคุยพัฒนาสัมพันธ์กับบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบและได้แสดงการเคารพธงชาติร่วมกับบุคลากรทางการศึกษาภายใต้โครงการกิจกรรมเสาธง 5 นาทีเพื่อสร้างค่านิยมให้เยาวชนนักเรียนเกี่ยวกับอุดมการณ์ในการรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยดำเนินการดังกล่าวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการศึกษาในการกำกับดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตรวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องประชาชนและเยาวชนในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐโดยดำเนินการณสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่อำเภอสายบุรีอำเภอกระเพาะอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่บริเวณโรงเรียนบ้านแม่ออกผารูหมู่ 3 ตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากกองร้อยทหารพรานที่ 3502 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 นำกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมทำกิจกรรมเกษาสารใจบริเวณอาคารภายในโรงเรียนเพื่อให้บริการตัดผมทรงนักเรียนแก่เด็กนักเรียนชายชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนรวม 30 คนซึ่งนอกจากจะเป็นการเสริมสร้างระเบียบวินัยแก่นักเรียนให้ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนแล้วยังเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองและเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกำลังพลและเยาวชนนักเรียนให้เกิดความอบอุ่นใจว่าหน่วยทหารพร้อมให้การดูแลช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้านค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบี่ก็ได้เปิดหอศิลป์โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์เป็นแห่งแรกของกระบี่นะคะที่มีศิลปินภาคใต้นำผลงานมาแสดงอย่างถาวรค่ะและก็ผลงานของครูนักเรียนรวมกันมากกว่า 250 ชิ้นค่ะ พันเอกสมบัติสืบท้วมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดหอศิลป์โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ซึ่งตั้งอยู่ชั้น 1 อาคารเรียน 6 อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่โดยเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตลอดปีที่มีการศึกษามีศิลปินภาคใต้ 45 คนจากจังหวัดภูเก็ตพังงาสุราษฎร์ธานีพัทลุงสงขลาและจังหวัดกระบี่นำผลงานด้านทัศนศิลป์ในสาขาต่างๆเช่นจิตรกรรมประติมากรรมงานสื่อผสม 50 ชิ้นนำมาแสดงอย่างถาวรและผลงานของครูนักเรียนโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์รวมแล้วมากกว่า 250 ชิ้นงานค่ะได้นำมาแสดงหมุนเวียนในแต่ละเดือนโดยมีนายสัจจะเอียดศรีชายผู้อำนวยการโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ให้การต้อนรับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบี่กล่าวว่าหอศิลป์เป็นพื้นฐานการสร้างวัฒนธรรมโดยสมบูรณ์แบบเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมสร้างหอศิลป์จังหวัดกระบี่เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวด้านศิลปะร่วมสมัยในพื้นที่ภาคใต้และก้าวสู่เมืองสร้างสรรค์ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมมาเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและคุณค่าให้กับสังคมขอชื่นชมโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามีศักยภาพในการบริหารจัดการผลงานศิลปะในรูปแบบหอศิลป์ในสถานศึกษา สามารถเป็นต้นแบบให้สถานศึกษาอื่นได้เป็นอย่างดี และเป็นประโยชน์โดยตรงต่อชาวจังหวัดกระบี่ และผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมงานศิลปะแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะกองทัพบกได้เปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี 2567 ซึ่งขณะนี้มีผู้ที่สนใจสมัครแล้ว 3,428 คนค่ะ จากข้อมูลจากเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ของกองทัพบก ได้เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี 2567 ยอดรับสมัครณวันที่ 29 กันยายน 2566 พบว่ามีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น 3,428 คน จากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น 28,971 คนแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว 21 คน กองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว 3,222 คน กองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว 74 คน และกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว 111 คน ทั้งนี้นะคะผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ได้ถึงวันที่ 28 มกราคม 2567 ค่ะ หรือติดต่อได้ที่หน่วยสัสดีใกล้บ้านผู้ที่สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ และจะได้รับสิทธิค่าตอบแทนสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการค่ะ อีกทั้งก่อนที่จะปลดประจำการ ก็จะได้รับการอบรมความรู้ทักษะวิชาชีพตามความสามารถความถนัดของแต่ละคน เพื่อที่จะออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพ และมีคุณค่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ วันนี้ในอดีต 29 กันยายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้ในอดีต 29 กันยายน พุทธศักราช 2497 12 ประเทศยุโรปลงนามก่อตั้งสถาบันวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรปหรือเซิร์น สถาบันวิจัยฟิสิกส์อนุภาคที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้ในอดีต 29 กันยายน 2554 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานผ้าฝีพระหัตถ์กระต่ายเป่าทรัมโบน เป็นสัญลักษณ์ของสำนักงานมาตรฐานการเลี้ยงและใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินงาน ด้านการส่งเสริมและกำกับการพัฒนาการเลี้ยงและใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ วันนี้ในอดีต 29 กันยายน 2562 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์จากรัฐบาลจีน เนื่องในวาระครบรอบ 70 ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ณ มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ที่ฝ่ายจีนจะมอบให้ชาวต่างประเทศ ที่สร้างคุณูปการสำคัญในการส่งเสริมมิตรภาพและความร่วมมือกับจีน หมดเวลา We Are Soldiers แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน We Are Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ